พี่น้องในการศึกษาเรื่องซุนนีชีอะห์นี่นะครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับประเด็นมันแตกไปหมดเพราะชีอะห์เป็นกลุ่มคนที่แทบไม่มีอะไรตรงกับอิสลามเลย เขาขัดกับอิสลามเกือบทุกข้อพี่น้อง แม้กระทั่งเรื่องปลีกย่อยเช่น มุสลิมเราอะพี่น้อง อาหารที่ไม่ใช่เป็นของกินที่ไม่ใช่เป็นพวกเชือด ไม่ใช่เป็นสัตว์เชือด นะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีส่วนประกอบของสัตว์เชือดเช่นขนมปัง กาเฟสคนหนึ่งเอาขนมปังให้พี่น้องกินได้ไหม กินได้ไหม กินได้ ในหลักฟิกของชีอะห์เนี่ยนะครับถ้ากาเฟสคนหนึ่งเนี่ยมือแตะโดนอาหารแล้วเนี่ยชีอะห์เขาไม่กินเลยนะ แม้ว่าอาหารนั้นจะฮาลาลโดยตัว เช่นคนชีอะห์เนี่ย เวลาขึ้นเครื่องบิน ชีอะห์ที่เคร่งบางคนในเวลาขึ้นเครื่องบินนะพนักงานบนเครื่องบินเสิร์ฟขนมปังเนี่ยเขาไม่กินเลยนะ เพราะว่าถ้าพนักงานอันนั้นน่ะมือไปโดนขนมปังแล้วเนี่ยเขาไม่กินเลยว่าถือเป็นนะจิส ก็แล้วจะบอกว่านี่ขัดกันแบบตั้งแต่เรื่องจุกจิกกินขนมปังนี่ก็ยังขัดกันเลย
คือยกตัวอย่างว่าชีอะห์เนี่ยไม่มีอะไรเป็น อิสลามเลย ไอ้เราตอบไปก่อนหน้านี้แล้วฮะ มีนมาซมีการถือศีลอดมีการจ่ายซะกาตการไปทำฮัจญ์เชื่อในอัลลอฮ์เชื่อในมาลาอิกะฮ์เชื่อในวันกิยามะห์เชื่อในนบีเชื่อในอัลกุรอานนี่ไม่มีอะไรในอิสลามเลย มุสลิมของเราก็คุม ฮิญาบ ไม่มีอะไรเลยที่มันเป็น อิสลามขนมปังเนี่ย จะยกตัวอย่างคือมันต้องการจะบอกว่าไอ้เรื่องจุกจิกในชีอะห์มันก็ไม่เหมือนเราถามหน่อย ไอ้ถ้าเราประเด็นแรกเลยถ้าเราไม่กินของที่มาจากกาเฟรเนี่ย มันดีหรือไม่ดี มันเป็นจุดบกพร่องเราตรงไหน เขาบอกไอ้สัตว์ที่เชือดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมสัตว์ที่เชือดเนี่ยยังไงก็ไม่มีใครกินอยู่แล้วแม้กระทั่งขนมปังเนี่ย จากมือกาเฟรในชีอะห์มันไม่กินอันนี้มันเป็นความภูมิใจของเรานะเฮ้ยเองกำลังชมเรานะเว้ย เองรู้ตัวหรือเปล่าตัวอย่างที่เองยกมาเนี่ยเองกำลังชมเราว่าเราไม่กินอะไรที่มาจากมือของ กาเฟรมันไม่ใช่ข้อบกพร่องของชีอะห์ มันสับสนอะไรหรือเปล่าที่มันยกตัวอย่างมาหลังจากที่มันเรียนมา10 กว่าปีไอ้ก็พูดเรื่องชีอะห์มา50 ชั่วโมงแล้ว หลังจากที่มันเรียนมา10 กว่าปี มันยังไม่เข้าใจ ปัญหาหญ้าปากคอกของชีอะห์ในเรื่องนะจิส พอคุณ เรื่องนะจิสในชีอะห์คุณยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วคุณจะบอกว่าคุณเข้าใจชีอะห์คุณศึกษาชีอะห์มานี่มันเป็นเรื่องอิบติดาอีเรื่องเบื้องต้นเรื่องเบสิกเรื่องนะจิส เราส่งมาที่ขนมปังเดี๋ยวผมกิน นายิสมันเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีความชื้น ในมุมของชีอะห์แห้งกับแห้งเนี่ยมันไม่เป็น นายิส เข้าใจเปล่า หยิบมาที่ขนมปังหยิบมาที่ขนม ทำไมไม่กิน มันต้องถ้ามือเขาเปียกในหลักการและหยิบอะไรมาให้เรากินเราไม่กิน นายิสมันจะสัมผัสหรือเชื่อมไปอีกสิ่งหนึ่งได้เนี่ย ด้วยกับความชื้นนี่ศึกษามาแล้วนะ ศึกษามา10 กว่าปี พูดบรรยายชีอะห์มา50 ชั่วโมง เรื่อง นายิสแบบที่เขาสอนเด็กอ่ะคุณรู้ป่ะเนี่ยคุณที่พูดเรื่องเนี้ยรู้ป่ะเวลาเขาสอนฟาดูอินเด็กอ่ะเด็กชีอะห์เด็ก เรื่องแรกเลยเขาสอนนายิส เองยังไม่รู้เรื่องเลยทำเป็นผู้เชี่ยวชาญชีอะห์ น่าอายเองไปหลอกลูกศิษย์เองที่นั่ง อาปากค้างอ่ะได้ นะยกตัวอย่างขนมปังชีอะห์ไม่ยอมกินกับกาเฟสกลายเป็นความผิดของ ชีอะห์ความผิดของชีอะห์ เนี่ยมันจุกจิก มันไม่ดีตรงไหนวะเนี่ย คือรู้หมดทุกเรื่องอ่ะแต่ไม่รู้จริงสักเรื่อง